กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเที่ยงเที่ยงยามบ่ายๆเด้อพี่น้องบ่ายละ พากันมาแต่ตึกแฮพี่น้อง เพราะว่าอยู่เฮือนกับเด็กน้อย เอาลูกสองคนนี่โคตรเมื่อยเลยพี่น้อง ผู้ใดว่าบ่เมื่อยผู้หนึ่งแอบผู้หนึ่งไหผู้หนึ่งอยากผู้หนึ่ง ไหโอ้ยประสาทที่แดก ผู้ใดว่าบ่เมื่อยสำหรับป้าว่าเมื่อย ลูกสองคนไอรินกับบ่ทันได้ว่าวิทย์ซ้ำ ยังแอบอยู่ ทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่แอบ รถซาเล้งเฮากะหมุนแหละพี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นมากออกมื้อเช้ามันไปตึกแฮ คันสิเอารถจักรกัน โตน่ะใหม่ไปไผอย่ามันเปื้อนหนทางเปื้อน ก็เลยม้างซาเล้งออกแล้วก็เลยเอา รถซาเล้งไป จะไปกันสี่คนบ่เฮ้ย พี่น้องเอ้ยโพดมาโพหมักม่วงมื้อเช้านะ เด้อนี่นะเพราะว่าเก็บมาแม่นกินทั้งเอิกหลองทั้งมะม่วงซอ โอ้อยู่กับซ้ำพุ่นเด้อ เนาะ อยู่กับซ้ำกับซ้ำใหญ่กระทัง ผู้เว้นไปเก็บอยู่วัดมื้อเช้า หมักม่วงโซอันหลายหลายแต่ว่าบ่มีเวลาให้หมักม่วงแผ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เราเนี่ย
สิกินกับหยังมาหั่นกับไอ้วินต้มมาม่าให้กิน
ไป
เจ้าเห็นหยังจะปิ้งปลา
ไปดีพี่น้อง ไปบ่ทันครับ
ไปบ่ทันอะไรเขาเอาเบิด พี่น้องปลาเพิ่น
ก็ได้คนละ4-5 โล
ปลาอันกดนี่ เขาลุงปันได้อยู่ซะ
ได้คนละ5-6 โลนี่แหละ
ปลากดเนี่ยปลากดปลาขาว ปลาสดๆพี่น้องยังงาบงาบอยู่ ปลากดแม่ไข่ได้นี่ แล้วเพิ่นได้สี่หาโตเพิ่นได้ปลากดหาโต แกงปลากดพี่น้องปลากดนะแกงแซ่บ ส่วนปลาขาวนะปิ้ง ปลาขาวก็มีตัวไข่ไข่ได้นี่
เออปลาข้าวดอกนี้
ข้าวดอกงิ้วไข่พี่น้อง ปลากดแม่ไข่ตัวหนึ่งใหญ่กว่าหมู่ ปรากฏว่า ยังงาบงาบยังบ่ได้ตาย แกงใส่ผักสไลด์ ปลานี่ก็แกงแซ่บคือกันแม่ใหญ่เหมือนเรามักแกงปลานะ น้ำบ่ได้มากบ่เฮ้ย
น้ำหวยระยองนะ
ชุมเจ้าไปห้วยขะยองซะบ่เดี๋ยวนี้ ไปทางใดจังฮอดพุ่น คือว่าเจ้าไปทางบ้านปัง
ไปทางนั้นก็ขึ้นไป
ไปสี่คน พอมินี่ ลุงปัน โตโน่ โตโน่มันก็ตึกแฮเก่งบ่
มันก็ได้5-6ตัว
มันก็ได้หาหกโตผู้โตโน่กะโอ้ แสดงว่ามันหากินเป็นได้เนี่ย เมียคั่วให้ก็มาปิ้งเองอีกครับพี่น้อง เอาตัวน้อยลงก่อน ช้อนตัวห้ามขึ้นช้อนตัวใหญ่ไปแล้วค่ะ ถึงจะปิ้งปลาขาวกินพี่น้อง ปรากฏได้บ่ปิ้งกินบ่
อืม โอเค
ไว้แกง
เสียดายไปบ่ทันก่อน
มันมีบาทขึ้นบาทลงเขาผู้อยู่ใกล้เขาหู้ปลานะเขาก็เลยไปหลัดเอา
เอ้าน้ำลายนี่นะมันขึ้นน้ำฝนตกแล้วน้ำสู่ห้วยนี่มันขึ้น แล้วเขาผู้ไปแต่เช้านะเขาว่าเขาไปแล้วเขาได้หลายแล้วเขาเมื่อแล้วเขาว่าปรากฏขึ้นล่ะ ว่านี่มีผู้ไปเองนั้น มีผู้ไปอีกกันชุมข่อยไปนั้นเขาได้ผู้ละทงแต่เสี้ยวใหญ่
ได้พูละ4-5 โล
อืม
ปลากดนะพี่น้อง เพราะว่าปลากดมันมักขึ้นยามนี้
มันไข่
คันผู้ใดไปทัน แห่งซ้ำสิเอา ปีน่ะไผวะว้าวโอมอสเอ็ดใช่ปะ อายมันนี่เด้ลูกปลาขี้โกนะ จะเป็นสอบ ปลากดนั่น ไปหลัดเอาอยู่แคมคลองนั่นแหละมันขึ้น
เออนี่ก็เขายังตึกสะดุ้งอยู่
แม่ใหญ่เมือนเนาะพี่น้องมักตึกสะดุ้งโอ้ย สั่นเราบ่ได้อยู่แล้วคันเรายัง พอแล้วจะสิกินเบิดบ่ฮะก็ เอือบเกลือแล้วก็ปริ้งเลย
สิไปซื้ออันนั้นอยู่ สิไปซื้ออันนั้นอยู่ได้
ชื่อหยัง
ซื้ออัน ก็ไทยแล้ว
ไปซื้อข้อไทย มันเป็นยัง
อื่นสิไถนานะ
มันซิ่งบ่ มันซิ่งบ่โอ้ยจะเป็นแตก
หูมัน ลึงหูมันอัน ขาด คันแม่นอยู่พุ่นนะฮ้อย ซอยจำ
เก็บเขากับอันนั้นไว้ใส่ช่องฟิตเหมือนแกงเก้อ ทานแตกหรือเกลือแตก ใส่ช่องฟิตไว้มันจังบ่บูดของเรา ยังมีอยู่ในปลาอยู่ในช่องฟิตนะพี่น้องแต่มันเป็นปลาของตัวนะ
มาใช้ตัวนี้คือเย็น
เอามาแต่ช่องฟิต
คือจะเบิ่นนี่บ่
ปลาในช่องฟิตกันยังแต่เป็นปลาของปลายอน
นี่ก็ปลาคอง ขึ้นมาแต่คอง
ใหม่แล้วเฮ้ย ปลาเจ้าใหม่แล้ว โอ้ยพอดีงาม
สุดยอด
พอดีแข็งโปกนะพลิกได้
หาไว้พี่น้องเลย เราบ่ได้ซื้อ
ชื่อเขาก็แพงเด้อปลากดนะพี่น้องปลากดนะแพงได้เขาขายนะ มาเอาขี้เถ้าใส่เด้อ ปีกปลาตอนหิวเขานะแสบกินตอนห่อนๆนั่นได้ แต่ถ้าเย็นแล้วบ่เป็นตากินดอกปลาขาวค่ะ
พอมินนี่ ได้เพิ่นก็ได้อยู่ปรากฏบาทเดียวนะ3โตเพิ่น
พอไม่นี่ก็ได้บ่ โธ่ เราคือเก่งแท้
บาทประมาณ
พอมินี่กับมานบ่
ได้บาทเดียว3โต
โดยชวนลุงเงินเท่นเพิ่นไปนำบ่
บ่
พอน้องเท่นก็ตึกแหเป็นบ่จักบ่ชวนเราไป
เป็นนะ อย่าดื้อเลยอย่าดื้ออย่าพอตีนะ ปลาเนี่ยก็ซอยจำ
ปลาขาวงิ้วเขาเอิ้น ปลาขาวดอกงิ้วพี่น้อง
ก็ซอยจำปลาเนี่ย
เริ่มสิสุกแล้ว ปิ้งปลาก็เป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันอยู่ได้เห็นว่ากะ
มันเนี่ยปลาเนี่ย
ทั้งแม่ไข่ทั้งมันโอ้ ปิ้งปลาสดๆพี่น้องตึกมาใหม่ๆปิ้งใหม่ๆ ถ้ากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนำกันเด้อพี่น้อง
เป็นว่า
บ่ไปหลินน้ำได้ร้อยนะ
อย่ามันเปิ้น
ทั้งอัน
ใหญ่บ้าจ้ะ
ไข่นะพี่น้อง ว้าว
ปิ้งฮ้อนๆพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวพี่น้องเลยปิ้งปลา
ผูกขลำ ปลาขาวตัวย่างอยู่เอาอันเจ้าออกไปแล้วไปเวให้ยายเงิงใช่เฮ้ย
มันบ่อยู่
เออลืมไปยายเงิงบ่อยู่
บ่
เห็นยายเงิงกันเรามักกินปิ้งปลาขาวนั่นนี่พี่น้อง แรกเพราะว่าบ่อยู่เราลงปักเซ่ลืมไป
บาดาลบ่แดงไหมบ่ลุง
ไปจอบเอาบัดมันขึ้นก็ได้ฮะเนี่ยภูเขาหู
นะเพิ่นชวนไปมื้อแลง เพิ่นว่ามื้อแลงไหมบ่ลุง ลุงปั่นก็เมื่อซับใครแล้วครับ
ปิ้งปลาห่อนๆจ้ำแจ่วพี่น้องแซ่บ สลายก็แซดมาอยู่ว่าวันที่20สิมา หญ้าเพิ่นน่ะตกกะเลยพี่น้องทางพุ่น หญ้าตกกะคาดว่าเขาสิดำทางนั้นก่อน คันเขาดำก่อนก็ให้เขามาไถนาทางนี้จะให้เขามาดำทางนั้น ทางเฮาเนี่ยยังบ่ทันมีไผตกง่าย
มาพี่น้องมา กินปิ้งปลาแม่ไข่พี่น้อง ขี้ก็บ่ค่อยมี มีแต่ไข่ล้วนๆเลย
เนาะ โพดปาดไข่หั้นนะพี่น้อง ปลาว่าน่ะสะออนอยู่แต่บ่มัก กินก็กินพอสำนันกินไข่ปลา ไข่ปลา มีแต่โตแม่ไข่แต่ปลาขาวตรงนี้นะ ถ้ามันยังเมื่อแล้วก็มกแหน่ ปิ้งแหน่ และฮ้อนๆเรากิน หิวข้าวบ่เฮ้ย <laughs> ไปจนหิวข้าวคงบ่พากันห่อข้าว
ว่ามันบ่เป็นตาก็มากว่ะ
โอ้ย เป็นตาบ่เป็นตาก็ห่อไปแหละ คันไปหาปลาน่ะหนึ่งนะ เกลือ สองมาน่ะข้าว สามมาน่ะกับไผ่ สี่มาน่ะแจ่ว เออ คันไปหาปลาน่ะถือแบบนี้โลด
ไข่ได้ตัวน้อย
คันเฮาหิวข้าวมาแล้วเฮาก็ดังไฟจี่ปลากินโลด แซ่บอยู่ห้วยกะ มาพี่น้องมา สะออนไข่ปลา อยากอยู่หัก
อิ่มแล้ว
อิ่มตัว มาม่าเอาทั้งผักบุ้งไปโจม ผู้วินเฮ็ดให้ กินกับมาร์ตินกับอันไอริน มาร์ตินก็กิน ได้กินไข่ ต้มมาม่าใส่ไข่ มานี่ก็ขอลาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไอรินนำเด้อป้าลุง สำบายดี